เค แล้วกดถัดไปเลยนะฮะ โอเคครับ เราก็เติมเงินสำเร็จนะครับ ห้าสิบบาทนะครับ สวัสดีครับ พบกับผม ดี้โน้ เกมเมอร์กันอีกเช่นเคย วันนี้เราอยู่กับเกม Royal Casino นะครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีถอนเงินนะครับ จากเว็บ Royal Casino Royal Casino นะครับ ก่อนอื่นเราก็ไปที่ร้านแลกรางวัลนะครับ อ่า แล้วก็ ก็แลกเปลี่ยนนะครับ เป็นชิปสีแดงนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ผมมีเจ็ดแสนนะครับ ผมจะแลกห้าสิบบัตรทูนะครับ แล้วก็กดแลกไปนะครับ โอเค ได้รับ เสร็จแล้วมัน เราก็ไปดูที่กล่องจดหมายนะครับ แล้วกดแสดงรหัสนะครับ ก็จะขึ้นรหัสขึ้นมานะครับ หมายเลขรหัสบัตรนี่ไม่ใช่นะครับ มันจะเป็นตัวล่างนะครับ พี ไอ เอ็น นะครับ ก็ให้เราทำการจดหมายเลขไว้นะครับ แล้วให้เราไปที่ True Money Wallet ให้ให้เพื่อนๆไปที่ ด้านซ้ายครับ มันจะเขียนว่าเติมเงินเข้าบัญชีนะครับ ให้เพื่อนติ๊กครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ ด้านซ้าย ล่างสุดนะครับ จะเขียนว่า บัตรเติมเงิน True Money นะครับ ให้เรากรอกรหัสไปครับ ไอ รหัส พี ไอ เอ็น นะครับ ที่เราทำการจดไว้นะครับ เราก็กดไป โอเค แล้วกดถัดไปเลยนะครับ โอเคครับ เราก็เติมเงินสำเร็จนะครับ ห้าสิบบาทนะครับ ก็หักค่าภาษีไปนะครับ ก็เหลือ สามสิบเจ็ดบาทจุดห้าสิบ สตางค์นะครับ สำหรับใครที่เติมเงินมี สำหรับใครที่ใช้เครือข่าย True Money นะครับ ก็ สามารถ เติมได้ ห้าสิบบาทเต็มๆเลยนะครับ สำหรับใครที่อยากโอน เข้าบัญชีธนาคารเพื่อใช้เงินนะครับ ก็ให้เก็บสะสมให้ได้ หนึ่งร้อย บาท ก็สามารถถอนได้ครับ ก็เข้าไปที่โอนเงินนะครับ แล้วก็เลือกธนาคารที่เรา ต้องการนี่ครับ ธนาคารที่ร่วมรายการครับ แล้วก็ใส่จำนวนเงินไปนะครับ ขั้นต่ำหนึ่งร้อยบาทนะครับ ค่า บริการอีก สิบห้า บาทนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะครับ อยากหาตังค์ใช้กันฟรีๆก็โหลดเข้ามาเล่นได้นะครับ ที่ Royal Casino นะครับ ก็มีให้แลกรางวัลมากมายครับ บัตร True Money สูงสุดนะครับ สามร้อย ห้าร้อย ก็มีนะครับ วันนี้ขอลากันไปก่อน สวัสดีครับ